ว่าไงว่าไง
น่าจะโดนครับ
เฮ้ยปลาอะไรนั่นน่ะ โอ้โห สิดูสิ
น่าจะเป็นโลครับ
โอ้ขาดโลอีกหน่อยเดียว
น้ำลดพอดีเลยครับฝั่งปลาขึ้นตัวเดียว
โอ้โหเอาเห็นหน้าแล้วเห็นหน้าปลาแล้ววันนี้
เป็นไปได้
อยู่ไหม ไม้แรกครับ ดึงแล้ว
โยกดูช่องเข้าเอา
มีไซส์ตัวนี้ มีไซส์ตัวนี้
ทำงานมันออกนี่ไงไปต่อฝั่งนู้น
เออ มาฝั่งมีตอ
เฮ้ย เดินเดินออกไปอยู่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 ก็ปล่อย ลอยเลย
อ๋ออ่ามันมันเริ่มยอมแล้วแหละเพียงแต่ว่า อ่าเดี๋ยวเขาดิ้นเดี๋ยวเขาก็หลุด <laughs> ตัวแรกติด <laughs> เขารู้เขารู้มีตออ่ะอ่ะ เขายัง ขึ้นเห็นตัวแล้วครับแต่ว่า ตอนนี้ยังโดนตออยู่ รอลุ้นว่าเขาจะหลุดออกไหมครับ ว่าหลุดออกจากตอหรือเปล่า ต้องลงแล้วมั้ง ปลาตัวแรกแล้วมันลำบากแต่ว่า
ทุกทุกคลิป
ทุกคลิปเลย
ตัวแรกก็เล่นเราเลยครับ
อยู่เถอะ
ครับ ได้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 
เราเราอีกแล้ว ออกรายการอีกแล้ว
หอมมากหอมมากครับ เดี๋ยวลองดูวันนี้มีตัวหรือเปล่า ครับ
เอาเหยื่อเบิ้ง
เหยื่อกำลังหอมเลยครับ
เดี๋ยวอ้อมขึ้นเลยมั้ง เอานะ
ดูได้เลย หอมกำลังดีครับเดี๋ยวลองดูครับหมายแรก หมายแรกเราจะกินหรือเปล่า
มาเด้อมาเด้อ
ดูดีนะพี่น้อง
อยู่อยู่
อ่า เข้าต่ออีกแล้วครับ วันนี้ตัวที่สามแล้วเข้าต่อเราดูที่ว่าตัวเนี้ยเราจะสามารถที่จะเอามันขึ้นจากน้ำได้ไหมครับ ตอนนี้ยังอยู่ในดงต่อ
เวรกรรมกรรมละเวร กระดงต่อ
ข้างใหญ่อยู่ตัวนี้เพราะว่ารู้สึกจะดึงปื๊ดปื๊ด
ปล่อยแม็กมาด้วย
แนวแนวตรงทุ่นครับ
ไปลงเรือ อ่ะ
ไหนก็
เอาเลย ใครจะลงพี่หนุ่มเหรอจะลง
เหน่งเหน่ง
ผมนี่แหละ
ฮะ
เหน่งลงไปกับ
อ๋อลงเรือ
หรือยังไง
ลงมาลงเรือครับ เอาคันเบ็ดลงมาด้วยเลย
เอาอ่ะ
อ่าปั่นไปด้วยลงมาด้วย
มีด้วยเหรอ
อะไร
เอ้าก็เบิดเบิดเข้าตัวอย่าง
มันดึงนานหรือยัง
ครับก็พอพอก็งัดกันทุกกับพักนึงก็โทรหา ไม่น่าจะเลยนะเพราะว่าตีเข้าซอก ยังตึงอยู่ไหม
เข้าทุ่นนะ เข้าทุ่น
ถึงทุ่น
น่าจะหลุดจากตอเพื่อมันเข้าทุ่นเลย
แมวรู้เว้ย
มาสักทีเออ
มาสักทีเว้ย
แมวรู้เว้ย
รอตั้งนาน
ปากมันไปชนพื้นก่อน
ไอเราก็ไม่กล้าดึง เห็นมันตึงแล้ว
อืม
พี่ก็กลัวมันจะขาดเหมือนที่โยง
อืม
ที่ว่ามันตึงแล้วเราไปดึงแล้วมันก็พากันเสียดสีกับตอนะ
ใช่
เออมันเหนื่อยแล้วถึงว่าเมื่อกี้เพื่อนถามว่ายังดึงอยู่ไหมมันตึงแต่มันไม่ดิ้น <laughs> ไม่กล้าบอกว่ามันอยู่ไหม
ปากไปชนใส่เอ็นเก่าอยู่ไง
อืม
เมื่อคืนนี้ก็น่าจะ
ไม่ได้พันได้อะไรเลยชนเฉยๆแหละ
เมื่อคืนก็ลักษณะแบบนี้อะครับ
เหนื่อยไหม
มันก็เลยดึงขาดผมก็เลย
แม่กินถูกคันแล้ว
เออ
ลองมากินดูผมไหวนะ
นี่
ไอ้ บอกแล้ว โอเค
เดี๋ยวไม่ใช่
แต่จะวิ่งลูกไป
เป็นไงแม็กตัวใหญ่ไหม หรือหรือ แค่ลูกคอก <laughs> ผมว่าลูกคอกนะใช่ไหม ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ยกที่ลูก
ไปทางไหนอ่ะ
เออเออนั่นแหละ
เอ๊บ จับห่วงเลยจับห่วงครับไป
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว
รอตั้งนาน
อ๋อ
นึกว่าจะไม่ได้ถ่ายรูปกันแล้ววันนี้
นึกว่าวันนี้
เกือบแล้ว
นึกว่าวันนี้เราจะได้กินต้มแห้วแล้ว
ตื่น มาสักที
น้ำลึกไหมครับแม่เผือกอ่ะ
ห้าวว่า สิบกว่าเมตร
โอ้โห
นี่พอมันตึงแล้วไม่กล่าว อ่ะ
เฝ้ารอครับคืนนึงอีกสองวัน <laughs> ตัวแรกครับ ก็ประเดิมสายสวยครับ เดี๋ยวรอผลงานตัวต่อไปตอนนี้เรามีเฉลยละ
เย
สว้ยๆครับ มาแล้วตอนฝนตกอยู่วะ
รอซ้ำเนี่ย รอแล้ว
มาช่วยที่เผลอ เป็นไง <laughs> เดี๋ยวดูพฤติกรรมก่อน
รอเดี๋ยวโอ้โห
นี่เหรอเข้าต่อเหรอ โอ้
มามามา
กิจการเล็ก อืม เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวก็มา
ถ้ากินกินฝั่งต่อเลยนะ
มันดิ้น เขามาดิ้นเหมือนโจ้ทั้งหน้า
วิ่งย้อน ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ หลังจากที่กินไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ ตอนนี้ มาอีกตัวแล้วครับ
โอ้ยโคตรโคตร
ปรากฏ โอ้ยกดนี่วันนี้
ถึงว่ามันตาม
อืม
มาอะไรวะ ทำทำที่
เดี๋ยวนะเอาขึ้นมาก่อน หลบไหมอ่าได้อยู่ได้อยู่ครับ
ไม่รู้ที่ไหน วางข้างนี้
โอ้ ตกใส่โลได้อยู่
จับให้มันโดนตูด
กินมัน
อืม อ่านะ
อย่างนะ บี เอ
อืม
ไปแก้อ่ะ เอาผ่าน
นี่นี่ได้อยู่หลังหลังหลังนี่ตัว โอเค จับ นู่นได้ไหมจับหางได้บอก ไม่อยู่เด้ เอาเออ อืม
เอาแล้วนะ ตีแล้วนะ
ตามพี่โหน่งไปแล้ว ครับตอนนี้พามาชมแพน้ำเผือกนะวันนี้เราอยู่กัน ที่แพนี้นะครับ ทุกคนก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ เดี๋ยวพามาดู นี่ก็คือโต๊ะกินข้าวของเรานะครับ โต๊ะกินข้าวของเรา แล้วก็แพน้ำเผือกก็จะมี ถังนะครับมีถังน้ำแข็งให้ แล้วก็นี่ก็คือ โซนหลังแพนะครับก็จะเป็นเป็นห้องครัว ครับก็จะมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมีเตาแก๊สให้มี หม้อมีเครื่องครัวให้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็นี่ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง นอนนะครับก็ ส่วนมากเราก็จะไม่ได้นอนแต่เดี๋ยวพามาดูกัน ครับก็จะเป็นห้องนะครับห้อง ก็จะมี ผ้าห่มมีที่นอนให้นะครับ แต่มุ้งไม่มีนะครับมุ้งไม่มี ครับ แต่กลางคืนก็ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่ครับเพราะลมเอื่อยๆเย็นๆครับ นี้ น้าโหน่งก็พักผ่อนตามอัธยาศัย เมื่อคืนนอนก็อยู่ตรงนี้ครับนอนตรงนี้เพราะเฝ้าเบ็ดตรงนี้เนาะ อ่าครับ เฝ้าเบ็ดตรงนี้ อ่าเดี๋ยวทำดูซอกตรงนี้ก็จะเป็น ทางไปห้องน้ำ ทางไปห้องน้ำนะครับ นี่ก็จะมีไดโวให้ด้วยเพื่อที่จะ ดึงน้ำเข้ามาในห้องน้ำนะครับ นี่ อันนี้ก็คร่าวๆนี่นี่เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ครับ
จะนอนเฝ้าแล้วนะเนี่ย นอนเฝ้าเลย
แล้วเจ้าเสียนักการเป็นโลก เอา
ตื่นได้แล้วได้เวลากลับบ้าน
ตื่นได้แล้วได้เวลากลับบ้านแล้ว ไอ้นายตื่น เฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
สวับ ครับก็จบกันไปนะครับกับทริปอ่าสองคืนสามวัน ที่เขื่อนศรีนครินทร์ครับวันนี้เรามีผลงานนะครับก็คือเป็น อ่าได้สี่หางครับอ่าเป็น บิ๊กหวายสองเนาะแล้วก็ปลากดเหลืองตัวหนึ่งแล้วก็ นี่ครับหมอตะกับตัวครับอันนี้น่าจะไซส์ สองโล
สองโล
ครับผมหลังจากที่เมื่อเมื่อ วันแรกก็ดึงไปแล้วก็เข้าต่อเนาะแล้วก็มาฉวยอีกตอนกลางคืนครับก็ถือว่าก็ก็กินครับแต่ว่าเข้าต่อเหมือนเดิมครับก็หลุดไปก็ รวมเข้าต่อก็สามสามอ่าสามตัวครับ
สามตัว สามตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
อ่าครับตัวหลุดตัวใหญ่ตลอด
ตัวหลุดตัวใหญ่เสมอ
ครับก็นี่ก็กำลังไซส์สวย
ก็ไม่น้อย
ครับ ก็เมื่อคืนก็มีฝนด้วยนะครับก็เราลุ้นทั้งฝนทั้งปลาทั้งลมด้วยครับ ก็ ข้างหลังเราก็ปลาขึ้นนะครับปลาขึ้นดีครับแต่ว่า เนื่องด้วย ท้องฟ้าปิดเนาะอากาศครึ้มๆครับเดี๋ยวฝนปล่อยๆมั่งนู่นนี่นั่นครับทำให้ปลาไม่กินเหยื่อครับ
ฝนฟ้าอากาศ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวมา ซ้ำหมายเดิมครับยังไงก็ฝากพี่ๆน้าๆนะครับช่วยติดตามช่วยกด ซับสไครบ์ อ่าให้กับทีมงานของเราเหน่งฟิชชิ่งนะครับท่องเที่ยวกระตกปลาครับช่องเล็กๆฝากไว้ด้วยนะครับผมครับวันนี้ลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
ก็เหลือสองลำหมดเที่ยวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
โยงชอบจริงๆ